ขมิ้น หอมขาว หอมแดง แก่นหอมป้อม ข่า ตะไคร้ ลงครก น้ำหมัก น้ำเมา ถ้วยรองน้ำซุป ผักกาดขาว ไก่ นึ่ง น้ำจิ้ม พริก กระเทียม น้ำตาล ลงครก น้ำมะนาว น้ำปลา น้ำเมา ต้นหอม หอมป้อมครับ โรยลงไปครับ สีสัน นี่ครับ น้ำซุป น้ำจิ้ม ต๋ำมะถั่วครับ ถ้าบ่ลำหื้อเตะครับ สวัสดีครับ สวัสดียามแลงก่อนกิ๋นข้าวนะครับเนาะ ป้อแม่ปี้น้องเอาหยังมากิ๋นแลงบ่ครับ แลงนี้น้องซุลฮีได้นึ่งไก่นะครับ วันนี้บ่มีไก่เมืองครับ ใจ๊ไก่พันธุ์เนาะครับเนาะ แล้วก็อีกอย่างมันก็ถูกกว่าไก่เมืองครับ ไก่เมืองมันหายากครับ มันบินสูง นี่มันฝูงบินต่ำครับ โอ้ อย่างเหมาะครับ นึ่งเมืองๆ บ้านเฮานะครับเนาะ ป้อแม่ปี้น้องอย่าลืมน้ำพริกลาบ น้ำพริกแกง น้ำพริกข่า น้ำพริกตาแดง น้ำปู๋นะครับ น้ำปู๋บางคนอาจจะว่ากระปุกเล็กนะครับ แต่ว่าคุณภาพเกินราคาครับ เพราะว่าอย่างตี้อื่นขายอย่างเล็กละน้อย คือว่าบ่จ้างจะบอกครับ ต้องลอง ต้องลองครับ ต้องลอง ต้องลองเอา ต้องลองเอา น้ำลายไหลครับ กำข้าวอุ่นๆ ฮ้อนๆ ครับ นี่ขอใส่ต๋ำมะถั่วก่อนนะครับเนาะ วันนี้ต๋ำมะถั่วแบบเมืองๆ ครับ บ่ได้ใส่ป๋าทูนะครับเด้อ ต๋ำใส่พริกป๋าห่าอย่างเนี้ยครับ หอม เนี่ยครับนี่ อื้อหือ คือ เอาบ่ลำเตะ อื้อหือ เด็ดของแท้ ฮ้อน นี่ครับ น้ำจิ้มมันนี่ สุดยอด เอาครับ เอาครับ สุดยอด เดี๋ยวลองเอาสูตรซุลฮีไปเยียะไปทำนะครับ ถ้าบ่ลำซุลฮีต้องบอกหื้อเตะครับ เหมาะแต๊ครับ นึ่งไก่นะ ถ้าได้ไก่เมืองบ้านเฮาซ้ำเด็ด จะหวานครับ ไก่สดๆ ใหม่ๆ นี่แหละครับ ลำตัดหนังไก่เลย นี่เลยครับ ปากกว้างนะ คือครับ คือ เหมาะ จิ๊นไก่แน่นๆ หอมข่า ขมิ้น ตะไคร้ แถมหอมป้อม กลิ่นอายของคนปื้นเมืองเฮาออกมาตึ้งๆ จื้นอกจื้นใจ๋ป้อแม่ปี้น้องเฮ้ย น้ำซุปเหมาะ เหมาะขนาดเลย แลงนี่ของกิ๋นแลง คนปื้นเมืองครับ สุดยอดแห่งเมนูนึ่งครับ สำหรับเมนูนึ่งไก่เนาะครับเนาะ สีน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยครับ อย่าลืมน้ำพริกลาบ น้ำพริกแกง น้ำพริกข่า น้ำพริกตาแดง น้ำปู๋ แล้วอย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อติดตามน้องซุลฮีนะครับ ใผหันคลิปนี้แล้วก็ลองเอาไปเยียะไปทำ ถ้าบ่ลำน้องซุลฮีหื้อเตะครับ